สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแรนดอมกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่คิดไว้จะสมหวังหรือไม่อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่า สิ่งที่เราคิดไว้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก สุขภาพทุกๆอย่างนะคะ ที่เราคิดเอาไว้เนี่ย มันจะสมหวังไหม มันจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ มาอัดที่ร้านเสียงรถอาจจะดังหน่อยหนึ่งนะคะ เรามาดูเจ้าชะตาก่อน ใครอยากจะเห็นหน้าตาตัวตน อของ แม่หมอก็ไปติดตามใน TikTok ได้นะคะ หรือใน Facebook เนาะมีให้ดู ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อ่ะเรามาดูตัวตนก่อนว่า เจ้าชะตานั้นเป็นอย่างไร ปัจจุบันทุกข์สุขอย่างไร มีเรื่องกังวล มีเรื่องอะไรคิดในใจไหม อืมหกถ้วย จะให้ Priestess สี่ดาบอืม เก้าเหรียญ The World เจ้าชะตานี้นะคะ ถ้าพูดถึงว่าด้าน ฐานะการเงินแล้วเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร น่าจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินมรดก มีที่ดินเป็นของตนเองเนาะ การเงินก็อาจจะมี มีมากมีน้อยก็แล้วแต่แต่เป็นคนที่มีทรัพย์สินมรดกที่ดินไม่ได้ขาดแคลนเรื่องเงินทองเนาะคือเงินทองยังไงก็มีใช้มีจ่ายอะค่ะต่อให้ลำบากยังไงก็มีอันจะกินอยู่ไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องอดอดอยากอยาก ชีวิตสุขสมบูรณ์นะคะมีพร้อมเกือบจะทุกอย่างแหละเอ่อชีวิตก็ดูสบายสบายดีได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่รัก เอ่อ เป็นคนที่ ลักษณะนิสัยอาจจะ แบบเด็กๆอ่ะ ชอบเล่นแบบเด็กๆอารมณ์เด็กๆก็เป็นได้เนาะ ชีวิตมักจะได้เจอเพื่อนเก่าเจอสิ่งเก่าๆกลับมาหาแฟนเก่าก็ดีความรู้สึกเป็นคนที่แปรปรวนแปรปรวนได้ง่ายคาดเดาได้ยากเป็นผู้หญิงที่สวยพราวเสน่ห์เนาะเป็นคนอารมณ์แบบโรแมนติกนะเออเป็นคนอารมณ์โรแมนติกในระดับหนึ่งเลยชีวิตก็อยู่แบบสบายๆต่อให้ไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็มีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตนเองอืม แต่สุขภาพค่ะ รู้สึกว่าสุขภาพจะไม่ค่อยดีนะ เจ็บป่วยออดออดแอดแอดหรือว่าเข้าโรงพยาบาลรักษา รักษาตัวเองอยู่หรือว่าเพิ่งฟื้นฟูสภาวะจิตใจฟื้นฟูสภาวะร่างกายหรือกำลังฟื้นฟูอยู่ก็เป็นได้เนาะ แต่ก็มีหมอรักษาที่ดีอยู่นะคะปัจจุบันก็คือใช้เงินใช้ทองในการรักษาอยู่ เอ่อพอประมาณเลยกับสุขภาพของตนเองเนาะโดยเฉพาะ ระบบ หายใจช่องท้องระบบเลือด ได้หมดนะคะ เรามาดูต่อดีกว่าแล้วตัวตนเป็นยังไงต่อ เออเป็นคน กล้าลุยนะเป็นคนแบบลุยอะถึงไหนถึงกัน ชีวิตกำลังมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอยู่อ่ะอันนี้นะมีการ มีการสิ้นสุดถ้าพูดถึงการเจ็บป่วยก็การเจ็บป่วยอาจจะกำลังสิ้นสุดเนาะกำลังได้รับการฟื้นฟู ถ้าพูดถึงกิจการงานก็อาจจะกำลังตั้งต้นชีวิตใหม่ จบสิ่งเก่าไปละกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ออกแสวงสิ่งใหม่ๆออกเดินหน้าแบบไม่ไม่ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวฝนไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่า น่ะ มีเงินมีทองเห็นไหมเป็นคนที่มีเงินมีทองนะแต่ความรัก รู้สึกว่าจะ ลักษณะเหมือนคล้ายๆพวกแม่ไม้เนาะเออผ่านคนมีครอบครัวมาแล้วผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว เอ่อรอคอยความรัก แล้วก็อาจจะเป็นคนค่อนข้างงกเงินนิดนึง <laughs> อาจจะใช้เงินได้แบบต้องวางแผนดีๆแต่ฐานะการเงินก็ถือว่ามั่นคงระดับหนึ่งเนาะเออบางคนอาจจะเข้าขั้นเป็นเศรษฐีนีก็ได้นะเออมีทรัพย์สินในครอบครองเยอะอะแต่ แต่ความสุขทางใจและความสุขด้านสุขภาพอาจจะยังไม่ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เนาะ อืมชีวิตเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนที่ รู้ทันคน เป็นคนที่มักจะมีโชคลาภอยู่เนืองเนืองอ่าเป็นคนที่ฟ้าดินมักจะ มีบททดสอบให้ตลอดเวลาชีวิตจะพลิกผันบ่อยขึ้นขึ้นลงลงบ่อยแต่พลิกผันก็ยิ่งดีนะเป็นเหมือนกับว่า พลิกผันทีก็ได้สะเดาะเคราะห์กรรมไปในตัวทีหนึ่งเนาะแต่เป็นคนที่เก่งนะคะมีความเชี่ยวชาญเป็นนักบริหารที่ดีนักการจัดการที่ดีแต่ไม่เหมาะที่จะเป็นนักปฏิบัติ ไม่เหมาะที่จะเป็นคนลงมือทำด้วยความที่อาจจะเป็นคนที่สมาธิสั้น หรือเป็นคนที่ ทำอะไรมักจะครึ่งครึ่งกลางๆให้ปฏิบัติเองนี่น่าจะไปไม่ค่อยถึงเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วอะคือแบบ ทำสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วพอดีรู้ละเรียนรู้รู้แล้วยังไปไม่ถึงที่สุดมากกว่านั้นพอรู้แล้วก็พอละก็เปลี่ยนไปสนใจอย่างอื่นอย่างเงี้ย เลยทำให้เหมาะที่จะเป็นนักคิดนักวางแผนนักบริหารมากกว่าที่จะเป็นผู้ปฏิบัติหรือลงมือทำเองเนาะ อ่ากำลัง เร่งหาเงินให้กับตัวเองทำกิจการให้กับตัวเองเป็นคนหาเงินเก่งค่ะขยันทำงานอ่าเจ้าชะตานี่ขยันทำงานนะเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ค่ะอ่าเป็นคนที่กล้าลุยอ่าเป็นคนที่ พร้อมที่จะเผชิญสิ่งใหม่ๆไม่กลัวภยันอันตรายไม่กลัวการก้าวไปข้างหน้าข้างหน้าแม้จะมีเหวฉันก็ไปแบบเห็นไหมโอ้โหสบายสบายชิวๆอ่ะไม่กลัวอะไร อ่าเป็นคนที่มีความสามารถอยู่ในตัวรอบทิศไม่ค่อยจะกลัวอะไรเนาะเออถือว่าเก่งไปที่ไหนก็เอาตัวรอดได้แล้วก็หัวหมอด้วยคือจับไล่ไม่ทันหรอกคนนี้เออเขาจะมีความคิดที่ล้ำหน้ากว่าคนอื่นเสมอ เชี่ยวชาญในวิทยาการแทบจะทุกด้านแม้แต่ศาสตร์หมอดูเขาก็เป็นได้อ่าเพราะว่ามีเซนส์สัมผัสที่ดีค่ะมีเซนส์สัมผัสที่สุดยอดเลยอ่า ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วสิ่งที่คาดหวังอยู่ในใจนั้นคืออะไรอ่ะ อืม ชีวิตก็ดูดีนะแต่สุขภาพก็อาจจะมีป่วยเรื้อรังป่วยที่ต้องมีการรักษามาตลอดแต่การรักษาก็คือให้ผลดีค่ะ ก็เหมือนกับว่ามียามีทางที่จะรักษาได้เพียงแต่ว่า บางคนก็อาจจะยังอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวบางคนก็อาจจะนอนฟื้นฟูอยู่บางคนก็อาจจะกำลังหยุดหยุดเพื่อที่จะตั้งต้นชีวิตใหม่ทำกิจการใหม่ คือมีการวางแผนไว้แล้วว่าจะทำอะไรดี อ่ามาดูซิ วางอะไรไว้คิดสิ่งใดไว้ อ่าสุขภาพ อยากฟื้นฟูสุขภาพอยากหายป่วย กาลเวลานะคะจะช่วยรักษาได้ ชีวิตมันยังไปไปกลับกลับ มันยังรู้สึกว่า มีอสังหาริมทรัพย์ก็จริงแต่บางคนการเงินก็ในลักษณะหมุนได้อยู่นะคือหมุนไปหมุนมาหมุนได้อยู่สุขภาพก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวหายเดี๋ยวดีเดี๋ยวหายเนาะเออก็ไม่เป็นไรค่ะจะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนสมดุลในธาตุร่างกายของตัวเองมีการปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองเนาะ สิ่งที่หวังไว้ก็ประมาณว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะให้สุขภาพมันสุขภาพจิตสุขภาพกายฟื้นเร็วๆแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆดังที่ดังใจหวังเอาไว้ที่คิดเอาไว้ ใจนั้นอยากจะไปทำบุญเนาะเป็นคนจิตมีเมตตา ก็ไปทำบุญค่ะไปทำบุญทำบุญให้กับ เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ทำบุญให้ตัวเองด้วยขอบุญขอพรให้กับตัวเองด้วยเนาะขอให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้กับทุกองค์ที่ปกปักรักษาเราเนี่ยดูแลเราให้เราเนี่ย มีสุขภาพที่ดีสามารถที่จะตั้งต้นสิ่งใหม่ๆได้เนาะ อ่าเห็นไหมจะมีใจคิดอยากจะเริ่มต้นเริ่มต้นกิจการใหม่รอสุขภาพ รอสุขภาพ รอคนช่วยเหลือด้วยอาจจะมีคนแนะนำแนวทางหรืออุปถัมภ์เราได้นะแต่เจ้าชะตานี่เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูเนาะเขาก็จะช่วยเหลือได้นะคะคนที่มีจิตเมตตาน่ะชีวิตก็รอฟื้นรอฟื้นเขาเรียกว่าพักฟื้นมา สักระยะหนึ่งแล้วเนาะรอฟื้นแล้วก็เริ่มต้นอยากจะเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอืม ตอนนี้เหมือนใจมันมีพลังอยู่เต็มร้อยแล้วอยากจะเริ่มแล้วอยากจะทำอะไรให้กับตัวเองอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองอยากจะเสาะแสวงหาเดินทางสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองอาจจะมีการติดต่อสื่อสารการสมัครงานก็ดี อืมเอาไว้นะคะ อ่า พร้อมจะลุยพร้อมจะลุย อ่าใช่มีการติดต่อประสานงานมีการเรียนรู้งานมีการทดลองงานมีการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะฝึกสัมมาอาชีพของตัวเองมีการติดต่อประสานงานหรือเตรียมพร้อมที่อยากจะไปทำงานละ ใจมุ่งหวังนี่จะเดินทาง <laughs> อยากจะเดินทางเรื่องงานล้วนๆเลยแสดงว่าเจ้าชะตานี้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงงานใหม่แล้วก็ถึงจุดเปลี่ยนด้วยนะคะชีวิตถึงจุดเปลี่ยนแปลงแล้วต่อให้ไม่อยากโยกย้ายก็น่าจะได้โยกย้ายได้เดินทางไกลนะคะมีการรอคอยข่าวสารมีข่าวการงานที่ดีเข้ามา ตอนนี้เหลือฟื้นฟูสุขภาพ อ่าเหลือฟื้นฟูสุขภาพตัวเองนะคะ นั่น The World โอ้ดีมากเลยอะสิ่งที่อยากจะทำเนี่ยมันจะได้แน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะปัจจุบันคิดเอาไว้อะความตั้งใจคือฉันจะทำมันให้ได้ฉันจะยุติสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ความเจ็บป่วยก็จะหายและจะฟื้นฟูค่ะจะได้รับการรักษาที่ดีสุขภาพจะกลับมาแข็งแรงกลับมาทำงานได้นะคะ อืมพักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียด อ่าชีวิตจะได้รับการรักษาจะได้รับหมอดี อ่า The Magician นี่ก็คือความหมายของเป็นผู้เชี่ยวชาญการแพทย์ก็ได้นะคะก็คือ อ่าสุขภาพมีหมอดูแลเก่งหมอดูแลดีและตัวเองก็สามารถที่จะปฏิบัติตามคือดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยอ่าจะมีจบในเรื่องของสิ่งเรื่องราวที่ไม่ดีและมีการเริ่มต้นใหม่นี่คือความหวังในใจว่าอยากจะอยากจะให้เป็นแบบนี้แล้วเรามาดูอนาคตดีกว่าว่าแล้วสิ่งที่ตั้งตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยมันมันจะสำเร็จไหมไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามมันจะเป็นยังไง ปัจจุบันนี้คือพร้อมทุกอย่างละเออชะตาก็นำพาแล้วด้วยนะให้ละให้ละสุขภาพก็จะฟื้นฟูนะคะ เอ่อการงานก็มีการวางแผนไว้อย่างดีแล้วว่าพร้อมแล้ว สมัครงานไว้ก็จะสมหวังด้วยนะคะเริ่มต้นกิจการใหม่ก็จะได้ด้วย สำหรับใครดูแรนดอมนี้ก็ถือว่าดีนะคะอ่ะ เรามาดูว่าแล้วอนาคตสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราตั้งใจสิ่งที่ทำนั้นมันจะไปได้ดี เหมาะกับเราไหม มันจะมีอะไรให้ต้องฟันฝ่าไหม บทสรุปออกมานี้จะเป็นอย่างไร กับสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้แน่วแน่ว่าจะทำ และโอกาสก็มาแล้วเอื้ออำนวยแล้ว อืม King of Wands โอ้ย The Sun The Sun มาพอแค่นี้ก่อนดีไหม <laughs> เอ๊ะ The Sun แล้วก็น่าจะพอแล้วเนาะ เออแต่ก็ต้องเปิดให้ครบนะ อ่าหกถ้วย อ่าสี่ดาบอีกเออมีแต่เรื่องของสุขภาพเนาะ อ่า อาค่ะ นะ หน้าไพ่นะคะ ตัวเดิม Temperance อ่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรักในอดีตอ่าคนรักในอดีตอยากจะให้กลับเข้ามา ก็จะกลับเข้ามาดังใจหวังนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวเองไปในทางที่ดี ความรักจะสมหวัง แต่ว่าอาจจะเป็นรักที่มีความแตกต่างกันมากๆเนาะคือวัยวุฒิคุณวุฒิตำแหน่งการงานอยู่แดนไกล อ่าเป็นรักที่มีความมุ่งมั่นมีความร้อนแรงมีความทวินหาถึงกันนะมีความอยากจะมาเจอกันมีความอยากจะไปพบกันความรักจะสุขสมหวังนะคะสุขภาพ อ่าสุขภาพนะคะถ้าได้ The Sun ขึ้นมา The Temperance ขึ้นมาเอ่อ The Temperance ขึ้นมานี่คือจะมีการปรับสภาวะสมดุลธาตุในร่างกายให้มันเกิดความสมดุลเนาะ สุขภาพเราจะกลับมาแข็งแรงนะคะจิตใจจะแจ่มใสเบิกบานการนอนพักผ่อนกินน้ำให้เพียงพอการไม่เครียดจะแล้วก็อยู่ใกล้หมอเนาะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรา สุขภาพฟื้นฟูดีขึ้นข่าวจะข่าวดีจากแดนไกลด้านการงาน จะมีคนติดต่อเข้ามานะคะให้เราสมหวัง อนาคตไปทำงานแล้วมีชื่อเสียงค่ะมีชื่อเสียงมีฐานะเงินทอง มีสิ่งที่ดีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือว่าดีนะคะ สำหรับแรนดอม สิ่งที่คิดหวังไว้เนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ ก็ยินดีล่วงหน้ากับกับคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะขอบคุณค่ะ